สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลวันนี้นะครับ มาเลวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ไปไหน มาเลไปไหนไปคนละทาง สู้ใหม่ครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็หวยมาเลมีวันอังคารพิเศษนะครับ มีพุธแล้วก็มีเสาร์อาทิตย์ วันนี้เป็นรอบสุดท้ายของสัปดาห์ เด่นนะครับเมื่อเมื่อวานนี้ออกหกสี่เจ็ดสี่เจ็ดนี่กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เด่นนะครับเด่นเก้าเจ็ดครับ มากับแปดหกสองสามครับเก้ามาเก้าเจ็ดครับเก้าแปดเก้าหกเก้าสองนะครับเก้าสามเจ็ดมาเจ็ดแปดครับเจ็ดหกเจ็ดสองเจ็ดสามหลักร้อยสี่ครับสี่เก้าเจ็ดนะครับสี่เก้าแปดสี่เก้าหกสี่เก้าสองสี่เก้าสามสี่เจ็ดแปดนะครับสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดสองสี่เจ็ดสามเน้นไปที่นะครับเก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดครับสี่เก้าเจ็ดนะครับสี่เก้าแปดแล้วก็สี่เจ็ดแปดสำหรับแนวทางหวยมาเลย์นะครับวันวันอาทิตย์ที่สิบสามนะครับผมมาลุ้นกันใหม่วันนี้ครับโชคดีครับ